พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายเหวียนโซนฟุกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามด้วยความเข้าใจอันดีและความช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อสร้างเสริมโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับ ทั้งระดับประชาชนทวิภาคีและประชาคมอาเซียนให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว